นี่นะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นอนนอนหนึ่งนอนหนึ่งแต่ว่านอนน้อยน้อยน้อยอีจินึง เออ
อะไร
เคยเห็นแต่มืออาชีพเขาเฮ็ด เพื่อนเพื่อนไปหาหน่อไม้เห็นแต่มืออาชีพวันนี้เรามาเห็นมือไม่อาชีพดูฮึบแท็กซี่บ่ ว้ายบ่ได้รักบ่ได้รักบ่ได้รักเจ้าของหน้าอยู่หายหัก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 บ่ได้รักบ่ได้รักโอ้ยอย่าหันซักมือเจ้าของเจ้าของหน้าบ่อยู่เจ้าของหน้าบ่อยู่โอ้ยโอ้ยสัวเฮ็ดกับบ่เปลี่ยน
เจ้าของนาคือใคร
หลุดเลย เจ้าของนาก็ปลูกกับย่าไง เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่ มามามาไปไปหาเอาเร็ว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 มาเอาคอนี่มาเอาคอนี่ ไหนล่ะไหนล่ะ ไหนล่ะ เอาเมื่อกี้คือเห็นอยู่
ก้อนนี้มีไหม
จับถือดีๆลูกถือดี เอ้ามันคือเสียได้วะน้องใหม่ไหม น้องใหม่คือเสียได้วะ
มีแต่รอยตัด
แล้วมีแต่รอยสับไหนล่ะ เอ้ามีแต่รอยเอาแล้วนี่อันนี้ก็รอยเอาแล้ว อุ้ยพันคือมานี่ พอใส่ดูอันนี้ด้วยดีจับอย่างนี้ลูกโอเค เหรอ ใช่ล่ะได้น้องใหม่หานอนหนึ่งบ่พ่อแกงเฮ็ดในสีได้แกงเฮา โอ้
คนนี้ก็ขุดดินคนนี้ก็ลักหน่อไม้
อันนี้อันนี้เอาหาได้ หาได้ห้าเอาเอาไปแกงอัน เหรอเอาไปแกงน้องบัวเด้อนี่
ลมแรงมาก
เออบ่บ่สิบ่ใส่เลยคันคันบ่จำเป็น เออ คันบ่จำเป็นข่อยสิบ่ใส่เจ้าเลยอ้วน ได้อยู่ได้อยู่นอนึงอู้ยรักหน่อไม้ นี่ล่ะ นี่ละ
ตึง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 
เบิ่งอันอันเพิ่นทำนานนั่นเบิ่งหลายหลายห้อง
ตึง
มันซ้ำซากจำเจจำเจ ก็มาเบิ่งอันที่เขาเฮ็ดบ่เปลี่ยนนี่เบิ่งเพื่อความความตลกสนุกสนานเป็นกำลังแรงใจให้กันตัว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เขาใช้เสียมขุดไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้จ้า <laughs> เฮ็ดให้เด็กน้อยเบิ่งสละ อันหน่อไม้หยังเอาเจ้าว่าข่อยว่าหน่อหวก
เออกับน้องหัว
ถือโอ้ยเว้าถืออยู่ตัวนี้เดี๋ยวมันขายหนาเจ้าของ พายุมันแฝนอยู่มันพูดจังไดอะ
เอาไหมนี่
เอาเอาซ้ำเอาเพราะว่าเขาจะเอาไปแกงน้องบัวไหมอันของเพิ่นก็คือของเพิ่น มื้อนี้สิเอาอัน หน่อไม้ที่เพิ่นต้มแล้วนึ่งแล้วแล้วก็หน่อไม้ส้มเมื่อ บ้านหนองบัวนำสันดอกหวา
คุณจะตกแล้วนะคะคุณอ้ว
โอ้ยตกได้ไงคุณไม่อ้ว เออ คุณไม่อ้วมันไม่ตกหรอกคุณไม่อ้วน
โอ้ ยตากล้องจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยตากล้องก็ถือดีๆสิมันจะตากล้องก็ใส่สุดอันชี้ฟองสุดอัน อันมาลงมาเตงงามๆสุดไปเที่ยวชายทะเลเด้อแต่ละคน ลูกสาวอันแม่อ้ว ไปแล้วมันบ่มีนี่นี่นอหนึง หาได้เอาไปแกงพุ่นน้องบัวตัวนี้ แกงอาทิตย์หน้าอะไรตัวเฮาเออ ฮะ
อาอ้ว
อ๋อต้องต้มไปก่อนเนาะเออ
พี่จะหยุดแล้วนะมันจะสามนาทีแล้ว
เออเดี๋ยวนะโอเคค่ะโอเค ได้